อ่าเริ่มเลยค่ะ ให้เห็นหน้าพี่เลยให้เห็นตรงๆเลยนั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวบีบเนื้อเซรั่มออกมา หยดลงไปพี่จะได้เห็นได้ว่าเวลาทาแล้วหน้ามันยกขึ้นนะคะ ใกล้ๆเสร็จแล้วเวลาทาพี่ทารูดอย่างนี้ค่ะรูดยกนี้เลยนะคะ รูดยกนี้ก่อน เรื่อยๆ นี่นี้นะเสร็จปุ๊บพี่ก็ทายกขึ้นอย่างนี้ค่ะทายกทารูดขึ้นย้อนขึ้นย้อนขึ้นปัดขึ้นปัดขึ้น ย้อนปัดขึ้นปัดขึ้นร่องแก้ม ปัดขึ้น ทาเป็นแนวยก สี่สิบห้าองศาค่ะใต้ตาได้หมดนะคะตัวนี้เขาบอบบางเขาสามารถทาแม่ผิวรอบดวงตาที่บอบบางได้แล้วเขาก็จะช่วยลดถุงใต้ตาสลายไขมันด้วยในตัว อันนี้นะคะ ทายกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น ปัดขึ้นปัดขึ้นนะคะ จะช่วยสลายไขมันตรงไหนที่ต้องการจะสลายนะคะก็หยดลงไปนะ เสร็จแล้วเราก็ตบตบข้างหลัง ซึมไวเห็นไหมแป๊บเดียว ดึงยกขึ้นค่ะยกขึ้นถุงก็จะลดลง มันจะกระชับขึ้นทำให้ถุงลดลงเสร็จแล้วเราก็ดึงแล้วเราก็ตบกระตุ้นตรงนี้เข้าหน่อย ตรงหัวคิ้วที่มันมีปัญหาเวลาพี่ทาพี่หยดลงไปไม่ต้องเยอะอะค่ะพี่ประมาณนึง เพราะเมื่อกี้เราหยดไปแล้วเสร็จแล้วพี่ก็ทารูดขึ้นยกขึ้นอย่างนี้ค่ะ ยกไป หัวคิ้วปลายกลางคิ้วหางคิ้วนะคะ แบบนี้นะคะ รูดไปเสร็จแล้วพี่ต้องการจะลดริ้วรอยนะคะที่มันมีตรงหน้าผากใช่ไหมคะพี่ก็หยดไปอีกนิดนึง อ่าเสร็จแล้วพี่ก็ทารูดขึ้นรูดขึ้นยกขึ้นอย่างนี้เขาจะฟูขึ้น ริ้วรอยมันจะตื้นขึ้นเนี่ยค่ะตรงเนี้ยที่มันเป็นเส้นหว่างคิ้วที่เป็นเส้นใช้ความคิดนะคะ ปัดขึ้นปัดขึ้นจนเซรั่มมันทามันมันซึมลงสู่ผิวหมด ผิวเขาก็จะฟูฟูขึ้นฟูขึ้น ไม่ใช่ค่ะ อ่า นะคะ แต่พี่ลองทำหน้าตรงนะ อ่าตรงเนี้ยมันก็จะยกขึ้นแต่ว่าถ้าพี่อยากจะเก็บด้านด้านนี้ใช่ไหม
อืม
ก็คือจิ๊บแนะนำพี่บีบเซรั่มมาปุ๊บ พี่หยดลงไปที่หลังมือก่อนอย่างนี้ ให้มันอยู่บนหลังมือเราก่อนมันจะเข้มข้นค่ะเนื้อเซรั่มมันจะเข้มข้นมันไม่ใช่น้ำเสร็จปุ๊บพี่ก็เอานิ้วปาดมานี่เลยค่ะใต้คาง ใต้คางแบบนี้นะยาวลงมาให้ถึงติ่งหูเลยค่ะท่านี้เป็นท่าเก็บเก็บกระชับกรอบหน้านะคะพี่ลูดมา ลูดมาให้ถึงใต้ติ่งหูเลยค่ะ เขาจะลงไปช่วยกระชับแล้วก็สลายไขมันค่ะ รูดมา รูดลง รูดลงค่ะ รูดลง เดนของเสียออกลงอย่างนี้นะคะ อ่าทำหน้าตรงสิคะพี่ เห็นไหม เห็นไหมตรงนี้มันก็จะตึงขึ้นแล้วร่องร่องตรงนี้มันก็จะฟูขึ้น
อืม
แต่ฝั่งนี้